โอ้โหอันนี้คือดอกไม้มงคลของน้าเล็กกำลังแย้มบานฮะ นี่คือดอกมหาลาภฮะ ว่านมหาลาภก็เป็น ไม้มงคลแห่งโชคแห่งลาภนะ สวยงามมากๆเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กพามาชม ไม้มงคลของน้าเล็กที่ปลูกไว้ก็คือว่านมหาลาภนะ ก็เป็นไม้มงคลแห่งโชคแห่งลาภ ใครที่ชอบไม้มงคลประเภทนี้ก็ลองหามาปลูกกันฮะ เผื่อจะมีโชคมีลาภ อันนี้น้าเล็ก ปลูกไว้ใน กะละมังธรรมดาเรานี่แหละนะใน ก็สวยงามนะ อยู่ในร่มรำไรแล้วก็วันนี้ออกดอก เห็นไหมแทงช่อดอกออกมาในกำลังแย้มบานนะ สวยฮะนะ ก็จะมีอีกช่อหนึ่งที่ พุ่งสูงขึ้นไปเห็นไหม สวยงามเลย เนี่ยได้ แปดดอกฮะโอ้โหแปดดอกก็ถือว่าเป็นเลขมงคลนะเลขแปดนี่สุดยอดฮะ ก็กำลังเริ่มที่จะแย้มบานนะมาดูกันใกล้ๆว่าสวยงามขนาดไหนเนี่ยเพิ่งเกสรของเขาเนี่ยเกสรตัวผู้นะ เนี่ยกำลัง เริ่มที่จะ แยกออกจาก กลีบดอกของเขานะ ดอกเขาจะมีประมาณสักสีส้มฮะ ออกสีส้มๆสวยๆ วันนี้เพิ่งแย้มบานวันแรกนะเลยก็ เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะความสวยงามเนี่ย ถ้าบานทั้งแปดดอกโอ้โหมันจะสวยขนาดไหนเนี่ยนะ น้าเล็กก็เลี้ยงไว้ในร่มรำไรนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็ <laughs> ใส่เป็นตะกร้าไว้นะ ก็สวยงามฮะนะแต่เราเลี้ยงในร่มมันข้อเสียก็คือว่า ลำต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงเพราะมันไม่ได้โดนแสงมากมาย ใบก็จะเขียวเข้มเลยฮะ แต่ถ้าอยู่กลางแดดก็ออกจะสี ใบ สีเหลืองๆจางๆนะนิดหนึ่ง เขียวไม่ไม่ถึงกับเข้มแบบนี้ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายนะ ดินร่วน ปนทรายเราธรรมดาเนี่ยแหละหรือกาบผสมกาบมะพร้าวสับก็ได้ หัวของเขาก็มีลักษณะเหมือนหัวหอมเนี่ยแหละ แยกปลูกกันแบบนั้นแหละนะ นี่ ปลูกกันง่ายๆชอบบรรยากาศก็คือ ร่มรำไรเนี่ยกำลังดีเลย โดนแสงบ้างนะ ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะจะสวยงาม ความชุ่มชื้นนะ รดน้ำ ปกตินะวันเว้นวันก็ได้แล้วแต่ก็คือเอาแค่ดินชุ่มนะไม่ต้องถึงกับว่าต้องรดทุกวันนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็พามาชมดอกไม้มงคลกันครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ